มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ จะกลับเถียงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นักเรียนนะฮะ เตะฟุตบอลตอนเย็นนะฮะ ช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะฮะ เมื่อวานไม่หนาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนมาต้อนรับนะฮะ หรือว่าจะจ่อยนะฮะ มาวันนี้นะฮะ แถบนี้มันหายไปหมดนะครับ ลมแรงนะฮะ โอ้ ฝั่งโน้นนะฮะ นับทองนะฮะ นับเงิน อยู่หน้าบ้านนะครับ กับเจ้าแต้มนะครับ โอ้ ไม้ยูคาลิปตัสตายนะฮะ เพราะว่าไม่มีน้ำนะฮะ ดูตะขบจ่อยนะฮะ ตาล เมียว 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 เอา เอา ตกใจจ่อย เอา เอา วิ่งเข้าไปแล้ว ดูไปตาลนะ ตาล เงี้ยว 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 จ่อยมา จ่อยมา จ่อยมาแล้ว จ่อยมาบ่ ใส่จ่อยนะ เฮ้ย ไป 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 เซ็ง เร็ว เปิด ไป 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 อ้าว อ้าว ทำไมกัดอันนี้ฮะ เมียว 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 สงสัยสนุกนะฮะ ดีใจเลยฮะ ดู ไป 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 เบิ่ง โอ้ย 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 บ้านนู้นได้ยินแต่เสียงหัวขอนะฮะ เฮ็ดหยังบาดนี่ฮะ เออ ไปเร็ว เล่นกับจ้อยไปเร็ว เร็ว เร็วเร็ว ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะฮะ พอแล้ว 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 โอ้ กองตูดมาอีก โอ้ย ตอนเอ้ย พอเลย พอเลย เอาตีลังกา ชอบ แสบเลยครับตัวนี้ พอแล้ว เรื่องนี้เห็นยังอ่ะเนี่ย ฮะ เอาสู้ สู้บ่ การสู้บ่ฮะ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ ที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ